สวัสดีครับผมหัสดีแค่ข้องกำนันตำบลจปรครับสำหรับตำบลจปรมีประวัติความเป็นมาอย่างนี้ครับตำบลจปรเดิมเป็นตำบลปากจันนะครับหลังจากนั้นก็ได้แยกมาเป็นตำบลตำบลจปรโดยมีประวัติเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม รัชกาลที่ห้าท่านได้เสด็จมาที่ ตรงรอยต่อระหว่างจังหวัดชุมพรกับจังหวัดระนองนะครับซึ่งมีศิลามีหินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็ท่านได้เสด็จมาประพาสเยี่ยมหัวเมืองมาลายูของจังหวัดระนองและท่านได้มาสลักที่หินไว้ก้อนหนึ่งและสลักคำว่าจปรไว้โดยตำบลจปรมีจำนวนประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสาม คนนะครับโดยแยกเป็นหญิง หกพันสี่ร้อย คนแล้วก็ชาย หกพันสองร้อย คนนะครับมีครัวเรือนทั้งหมด หกพันสี่ร้อยสิบสี่ ครัวเรือนแล้วก็มีวัฒนธรรมที่มันหลากหลายเช่น หมู่ที่เก้าในตำบลจปรมันก็จะมีประเพณีไหลซึ่งของคนภาคอีสานซึ่งประชากรในตำบลจปรมันก็จะมีคนภาคอีสานมาอยู่เยอะเขาก็เลยจัดงานไหลขึ้นมานะครับแล้วก็ มี กลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่ง เรียกว่าเผ่าอิวเมียนนะครับซึ่งย้ายมาอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลจปร ครับด้วยศักยภาพการบริหารจัดการสารสนเทศของตำบลจปรนะครับตำบลจปรจึงได้รับเกียรติจากจังหวัดระนองนะครับคัดเลือกให้เป็นตำบลต้นแบบสารสนเทศเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของจังหวัดระนองครับ
สวัสดีครับผมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลจปรครับ นายทวีทองแก้วสำหรับการบริหารจัดการของตำบลต้นแบบของตำบลจปรได้ใช้ห้องประชุมสภาของเทศบาลตำบลจปรเป็นพื้นที่ประชุมและก็เครื่องอำนวยความสะดวก มีความพร้อม สำหรับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก เครื่องเสียง และการบริการจัดการต่างๆนะครับครบถ้วน ทุกอย่างนะครับมีความพร้อมส่วนคณะทำงานระดับตำบลก็ประกอบด้วยผู้ใหญ่ บ้านทุกหมู่นะครับร่วมกันขับเคลื่อนงานแต่ละด้านแต่ละด้านนะครับก็มีความพร้อมทั้งท้องที่ท้องถิ่นการดำเนินงานก็ไปด้วยกันอยู่ตลอดนะครับ
ในส่วนของกระบวนการขับเคลื่อนการทำงาน ศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบตำบลจปร ได้ดำเนินการดังนี้ กระบวนการแรก ร่วมสร้างความเข้าใจ คณะทำงานได้ชี้แจงทำความเข้าใจ การนำข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการวิเคราะห์ข้อมูล สร้างความเข้าใจในสภาพปัญหาและความต้องการของคนในตำบล นำข้อมูลที่มีไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล และที่สำคัญคือได้ชี้แจงทำความเข้าใจ จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม ซี ไอ เอ และ จี ไอ เอส เพื่อการนำไปใช้ประโยชน์อีกด้วย
ครับสวัสดีครับผมนายณัฐกรเอียดดำพัฒนากรประจำตำบลจปรจากที่คณะทำงานสารสนเทศตำบลจปรนะครับได้รวบรวมข้อมูลต่างๆของหมู่หมู่บ้านที่มาจากแผนของหมู่บ้านได้นำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ เพื่อจะให้ทราบปัญหาความต้องการของตำบลจปรนะครับก็ตำบลจปรก็มีปัญหาอยู่หลายด้านนะครับแล้วก็ได้เรียงลำดับปัญหาต่างๆของตำบล ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการจัดความความเสี่ยงของชุมชนข้อที่สองการบริหารจัดการชุมชน ข้อที่สาม การแก้ปัญหาความยากจน และและข้อข้อที่สี่การจัดการทุนในชุมชน ข้อที่ห้าการพัฒนาด้านอาชีพต่อจากนั้นนะครับก็คณะกรรมการก็ได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อที่ เพื่อที่จะกำหนดความต้องการของตำบลของหมู่บ้านซึ่งคณะกรรมการตำบลสารสนเทศก็ได้มีการออกแบบนะครับเพื่อที่จะให้ชุมชนสามารถได้นำเอาสารสนเทศตัวนี้มาใช้ได้ ทั้งตำบล การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของชุมชนการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบอย่างมีประสิทธิภาพ และได้จัดทำสารสนเทศ ภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เอส ปักหมุด ได้กำหนดสัญลักษณ์วาดภาพขอบเขตหมู่บ้านตำบลและก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญเช่น ครัวเรือนครัวเรือนสัมมาชีพ กลุ่มออมทรัพย์โอท็อป และครัวเรือนยากจนพร้อมรายละเอียดรูปภาพต่างๆและก็ได้มีการนำสารสนเทศต่างๆไปเผยแพร่ใน ไลน์ เฟซบุ๊ก
ครับสวัสดีครับผมเองสจสมพงษ์หนูพันธ์นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับเขตหนึ่งอำเภอกระบุรีนะครับ วันนี้นะครับสำหรับตำบลจปรเองนะครับเราก็มีการ ประชุมนะครับและก็บูรณาการนะครับ ระดับตำบลนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับความเป็นอยู่ของ คนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ตำบลจปรนะครับก็เรามีการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับ ก็วันนี้นะครับผมเองนะครับก็ได้มีร่วมกับโครงการนะครับ มีการพูดคุยนะครับปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ตกผลึกนะครับแล้วก็มาเป็นโครงการนะครับเกี่ยวกับ เพาะพันธุ์พืชนะครับเป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะครับที่มีการส่งเสริมแก้ไขในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นระยะเวลา สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ
ตำบลจปร ได้นำหลักการ แนวทางการพัฒนาการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ มีการบูรณาการภาคีทั้งเจ็ดภาคส่วน ได้สร้างระบบทุนชุมชน เช่น กลุ่ม องค์กร กองทุนต่างๆในหมู่บ้าน ตลอดจน การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่นการทำโคกหนองนาโมเดล การทำเกษตรทฤษฎีใหม่ และมีการดำเนินงานตามแนวทางสัมมาชีพชุมชน การสร้างอาชีพ การท่องเที่ยวโดยชุมชน การท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี การพัฒนาผลิตภัณฑ์ บูรณาการกัน จนชุมชนได้รับรางวัลการันตีมากมาย สมกับวิสัยทัศน์ที่ว่า ตำบลจปร จะเป็นประตูเมืองระนองที่น่าอยู่ ควบคู่การพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ ทั้งนี้ยังมีการใช้สื่อสังคมออนไลน์มาสร้างกลไกการพัฒนา สื่อสารผลการพัฒนา สร้างสรรค์ผลงาน จนได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบด้านการใช้สารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และสอดรับกับวิสัยทัศน์จังหวัดระนองที่ว่า ระนอง สู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ชั้นนำ การเกษตรสร้างสรรค์ เมืองน่าอยู่ที่ประชาชนมีสุขภาวะที่ดี และประตูการค้าผ่านแดนฝั่งอันดามัน